เนชั่นทีวี ทำหน้าที่ ในฐานะสื่อของคนไทยที่พึงกระทำ ที่ ควรจะกระทำ เป็นก้างขวางคอ ของ เครือข่ายพวกชังชาติ
กองทัพเรือทำงานของเราตามหน้าที่ เมื่อเช้าเนี่ยผมก็ติดตามข่าวช่องเนชั่นน่ะนั่งอยู่เนี่ย สำรวจความคิดเห็นของประชาชนอันนี้ไม่ได้ว่าเลย ปรากฏว่าประชาชนเห็นชอบว่าสมควรจัดซื้อตามเหตุผลที่กองทัพเรือชี้แจงมาแล้วในอดีตเนี่ย เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
นะฮะสำหรับ Vihok News ผมก็เห็นด้วยนะผมว่าเนชั่นก็โอเคนะ สำนักข่าว Vihok News ผมในฐานะเป็นผู้ดำเนินรายการเนี่ยนะครับก็เห็นด้วยนะสำหรับเนชั่นก็ทำถูกของเขาเขายึดประโยชน์ของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เป็นสำคัญนะครับประเด็นที่ตีแล้วแตกแต่ก็เดือดร้อนกันที่สุดก็คือว่าเนชั่นเนี่ยมีการเปิดโปง นะครับองค์กร เอ็น จี โอ ทั้งหลายที่ไปรับเงิน นะครับจากต่างประเทศมานะครับจากสหรัฐอเมริกามาแล้วมาทำร้ายประเทศของตัวเอง จึงเป็นที่มาสำคัญเลย นะครับเป็นที่มาสำคัญที่มีการโจมตีเนชั่น สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศนะครับวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจตอนนี้ปรากฏว่า นะครับ Nation ที วี นะครับเมื่อก่อนเนี่ยผมก็เคยเข้าไปทำงานใน Nation ใน ผู้จัดการตอนนั้นมีขอไปกรุงเทพธุรกิจนะก็ Nation เข้าไปทำงานในช่วงสั้นๆน่ะไม่ยาวตอนสมัยพี่ประจักษ์มวงศาเป็นบรรณาธิการบรรณาธิการภูมิภาคนะเพื่อนตอนนั้นเขามีศูนย์ข่าวที่เชียงใหม่เป็นศูนย์ข่าวภาคเหนือ นะผมก็ไปทำงานให้พี่ประจักษ์สั้นๆนะไม่ยาวก็เลยพอรู้เรื่องราวตอนสมัยสมัยนั้นก็คุณสุทธิชัยหยุ่น นะครับตอนนี้เนชั่นนะครับมาเป็นของฉายบุญนาคฉายบุญนาคก็เป็นนักเล่นหุ้นนะสามีของมาดามเดีย นะครับพลังประชารัฐนะครับต่อมาก็พี่ต้อยทีนิวนะเข้าไป เป็นผู้ดำเนินรายการเป็นผู้บริหารเป็นกรรมการเป็นหัวหอกสำคัญของเนชั่น นะครับต่อมาเนี่ยเนชั่นก็มีการเปิดโปงเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มขบวนการต่อต้านชาติชังชาติและก็ทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์แต่ปรากฏว่ากลุ่มคนดังกล่าวก็มีการรวมกันนะครับไปโจมตี นะครับสินค้าของบริษัทต่างๆของนายเครือเนชั่นนะฮะไปฟังคลิปของพี่ต้อย นะฮะทีนิวกันหน่อย
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมที่เห็นคลิป ที่ผมพูดในวันนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเห็นด้วยนะครับช่วยกันแชร์ออกไป ให้เยอะๆนะครับ เพราะเท่ากับท่านผู้ชมได้ ช่วยปกป้องเนชั่นทีวี ช่อง ยี่สิบสอง ในขณะนี้นะครับพวกชังชาติผมต้องพูดภาษาแบบนี้แหละครับพยายาม ในการที่จะ โจมตี บรรดา ผู้ ที่เป็นสปอนเซอร์หรือให้การสนับสนุนโฆษณา ของเนชั่นทีวีช่อง ยี่สิบสอง คลิปดังกล่าวนี้ เรื่องราวนี้ ผมไม่เอาไปพูดในเนชั่นทีวีช่อง ยี่สิบสอง เพราะเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเอาเครื่องมือมาต่อสู้โจมตี เพื่อตัวเองจึงทำออกมาเป็นคลิปผมอยากจะเรียนท่านผู้ชมว่าณเวลานี้นะครับเนชั่นทีวีช่อง ยี่สิบสอง ได้ไปแจ้งความดำเนินคดีกับนายสมบัติบุญงามอนงค์ และใครก็ตามแต่ ที่ แชร์ ข้อมูลข่าวสาร ให้ไปรบกวน กับ บรรดาผู้ประกอบการที่ให้การสนับสนุนโฆษณาหรือเป็นสปอนเซอร์ของเนชั่นทีวี ทำไมพวกนี้ต้องทำอย่างนี้ครับ ก็เพราะ เขาต้องการให้เนชั่นทีวีล้มลงทำไมอยากให้ล้มลงก็เพราะเนชั่นทีวีคือกองทัพ อันสำคัญในการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์และปกป้อง ประเทศชาติไม่ให้พวกชังชาติซึ่งมีต่างชาติหนุนหลัง วันนี้หลักฐานชัดเจนท่านนายกก็พูดรัฐมนตรีต่างประเทศก็พูด เด็กที่ทำงานอยู่ในเครือข่ายพวกชังชาติก็ออกมาพูดเองหลักฐานชัดเจน เนชั่นทีวี ทำหน้าที่ ในฐานะสื่อของคนไทยที่พึงกระทำ ที่ควรจะกระทำเป็นก้างขวางคอ ของ เครือข่ายพวกชังชาติ ถ้า เนชั่นทีวี ล้มลงได้ แน่นอนครับ จะทำให้การรุกทางด้านข่าวสาร ซึ่ง เขาใช้กระแสมายาคติประชาธิปไตยแบบตะวันตก ซึ่งผมเรียนว่าเป็นประชาธิปไตยแบบบ้าๆบอๆประเทศตะวันตกกำลังชิบหายวายวอดเพราะประชาธิปไตยอยู่ในขณะนี้ ให้ใส่หน้ากากมันก็ไม่ใส่เพราะมันบอกเป็นประชาธิปไตยจนติดกันเป็นล้านล้านตายกันเป็นแสนแสนเศรษฐกิจชิบหายวายวอด จนเกินที่จะพรรณนา มันอยากให้ประเทศนี้เป็นประชาธิปไตยแบบนั้น เนชั่นทีวีช่องยี่สิบสองเป็นก้างขวางคอ ถ้า ท่านเห็นด้วย ว่าเนชั่นทีวี คือ กองทัพทางด้านข่าวสาร ที่สำคัญ ของ ประเทศชาติในการทำหน้าที่ปกป้องสถาบันชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ เพื่อที่ จะให้ ประเทศชาติของเราที่อยู่มาอย่างสงบร่มเย็น อยู่กันด้วยความสุขแบบคนไทยด้วยความเมตตากรุณา มีสายใยของศาสนาไม่มีการแบ่งแยก ผูกพันหัวใจ จนทำให้กลายเป็นสังคมที่มีความสุขมีความสงบ แต่ ความพยายามที่จะทำให้ประเทศลุกขึ้นเป็นไฟภายใต้มายาคติประชาธิปไตยซึ่งผมย้ำว่าบ้าบ้าบอบอ ตามฝรั่งต่างชาติ และฝรั่งต่างชาติพวกนี้เคยคุกคาม เคย เอารัดเอาเปรียบขูดรีด ประเทศไทยเราและประเทศเพื่อนบ้านจนเป็นที่ประจักษ์ไปทั่วโลก ขอวิงวอน กับท่านผู้ชมทุกท่านครับ รักเนชั่น ทีวีช่องยี่สิบสอง ช่วยกันปกป้องและกระจายคลิปนี้ออกไป ผมจะกราบขอบพระคุณยิ่งครับ
กองทัพเรือทำงานของเราตามหน้าที่ เมื่อเช้าเนี่ยผมก็ติดตามข่าวช่องเนชั่นน่ะนั่งอยู่เนี่ย สำรวจความคิดเห็นของประชาชนอันนี้ไม่ได้ว่าเลย ปรากฏว่าประชาชนเห็นชอบว่าสมควรจัดซื้อตามเหตุผลที่กองทัพเรือชี้แจงมาแล้วในอดีตเนี่ย เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ผมติดปากพี่ต้อยทีนิวพี่ต้อยเคยเป็นปัจจุบันก็เป็นนะผู้บริหารของทีนิวนะ ก็ สนธิยานชื่นฤทัยในธรรมเคยเจอพี่ต้อยก็สองครั้งสองครั้งคุยกันตั้งแต่สมัยทีนิว นะครับแล้วก็พี่ต้อยก็ไปเจออีกครั้งที่แห่งหนึ่งนะครับเจอกันทุกฝ่ายได้คุยกัน พี่ต้อยก็เป็นคนดีนะพี่ต้อยเป็นคนที่มีความ มุมานะดี <coughs> นะครับแล้วก็เป็นคนที่ต่อสู้ทางการเมืองมาโดยตลอด นะครับเป็นนักวิเคราะห์ทางการเมือง นะครับ แล้วก็ พี่ต้อยก็ พูดอย่างที่เห็น นะครับ พูดถึงการที่เนชั่นถูกโจมตีนะครับสถานการณ์ทำไมเป็นแบบนั้นเนชั่นก็เป็นหัวหอกสำคัญล่าสุดก็ฉายบุญนาค นะครับก็บอกว่า เนชั่นยืนเคียงข้างสถาบันพระมหากษัตริย์ นะครับแล้วก็เนชั่นนั้นก็ ไม่ต้องบอกว่าพนักงานไม่ต้องวิตกเรื่องของการถูกตัดโฆษณาเนชั่นอยู่ได้นะนี่ก็เป็นเป็นสิ่งที่ ผู้บริหารซึ่งเขามีความแม่นยำนะในการจะเดินเขายึดมั่นอุดมการณ์เป็นสำคัญ นะครับในเดินเกมขณะนี้ ตอนนี้พี่ต้อยก็ได้พูดบอกว่าจะมีการดำเนินคดีนะครับกับทาง สมบัติบุญงามอนงค์บก.หลายจุด ก็คงไปทำการโจมตีเนชั่นนะครับแล้วก็เห็นมีการดำเนินคดีกับช่ออีกนะช่อ นะครับก็ในข้อหาหมิ่นประมาท นะครับ ก็เพราะว่าอะไรไปปลุกให้ประชาชนต่างๆเนี่ยนะไปทำการโจมตีโฆษณา นะครับของ เนชั่นทั้งหมด นะครับที่ผ่านมาผมเคยเจอแบบนี้เหมือนกัน เคยเจอแบบนี้เหมือนกันนะโดนโจมตีโน่นนี่นั่นนั่นนี่โน่น การเมืองตอนนี้มันเป็นยังไงทำไมสื่อจึงต้องมีการเลือกข้าง ทำไมเกิดปรากฏการณ์อย่างนี้ขึ้นไม่ต้องแปลกใจฮะ เพราะหลักที่มันเริ่มต้นมาเป็นแบบนี้ประชาชนเกิดความแตกแยกแบบนี้ลุกลามไปถึงสื่อต้องมีการแบ่งข้างกันแบบนี้คนละฝ่ายเลย นะครับฝ่ายไงฝ่ายเจ้าหรือฝ่ายโจรนะครับเอากันชัดๆเลยเนี่ยแต่ผมเรียนมาตลอดนะ แต่ผมเรียนหุ้นส่วนว่าถึงที่สุดแล้วการเมืองจะมีแค่สองฝ่ายนะครับฝ่ายหนึ่งก็คือเอาเจ้าฝ่ายหนึ่งก็ล้มเจ้าคือฝ่ายเจ้ากับฝ่ายโจรเนี่ยจะมีอยู่สองฝ่าย แค่นั้นเอง นะครับ จับตามองให้ดีตอนนี้ก็คงเห็นชัดและสุดท้ายก็ลามไปเนชั่นทีวี นะครับต้องเรียนท่านผู้ชมว่าเรียนหุ้นส่วนนะเนชั่นเป็นสื่อที่ดีนะนะเป็นสื่อที่ดีแล้วก็มีพี่ต้อยที่เป็นหัวหอกเพราะพี่ต้อยเคยอยู่ทีนิวมาก่อน นะครับแล้วก็พี่ต้อยก็เป็นคนที่แม่นยำนะครับเป็นนักวิเคราะห์ตามมุมมองนะล่าสุดพลเอกประยุทธ์ก็ชมนะว่าพี่ต้อยเป็น เนชั่นเป็นสื่อที่ดีก็อยากจะเชิญพี่ต้อยมั้งฮะ โฆษกไปเป็น มาทำงานร่วมกันทางการเมืองนะครับในขณะ โจนูโวนะฮะวง วงนูโวก็ให้การสนับสนุนเนชั่น นะฮะสำหรับ Vihok News ผมก็เห็นด้วยนะผมว่าเนชั่นก็โอเคนะ สำนักข่าว Vihok News ผมในฐานะเป็นผู้ดำเนินรายการเนี่ยนะครับก็เห็นด้วยนะสำหรับเนชั่นก็ทำถูกของเขาเขายึดประโยชน์ของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เป็นสำคัญนะครับประเด็นที่ตีแล้วแตกแตกก็เดือดร้อนกันที่สุดก็คือว่าเนชั่นเนี่ยมีการเปิดโปง นะครับองค์กร เอ็น จี โอ ทั้งหลายที่ไปรับเงิน นะครับจากต่างประเทศมานะครับจากสหรัฐอเมริกามาแล้วมาทำร้ายประเทศของตัวเอง จึงเป็นที่มาสำคัญเลย นะครับเป็นที่มาสำคัญที่มีการโจมตีเนชั่น นะครับเพราะองค์กรสมาคมเหล่านั้นทำสื่อนิวมีเดียขึ้นมานะครับที่ผ่านมา อองค์กรเหล่านั้นเนี่ยที่ไปทำสื่อขึ้นมาเนี่ยนะไปทำสื่อในนิวมีเดียเนี่ยนะก็มีอิทธิพลในนิวมีเดียก็ใช้การกล่อมกล่าวทางความคิดปลูกฝังทางความคิดครอบงำทางความคิดแล้วเคลื่อนกำลังพล นะครับด้วยการใช้นิวมีเดียไปการทำการโจมตีเจ้าของบริษัทต่างๆนะพอถูกโจมตีหนักๆเข้าหนักๆเข้า ก็เลยส่งผลทำให้ เขาเนี่ยก็ไม่อยากได้รับผลกระทบทางธุรกิจก็เลยประกาศถอนตัวนะครับที่เกิดขึ้น นะครับจริงๆก็น่าเห็นใจนะนะสำหรับ เครือเนชั่นนะครับแต่สื่อต่างๆก็ออกมาให้การสนับสนุนแต่ตอนนี้เนี่ยถามหุ้นส่วนว่ามันควรเป็นยังไงนะหุ้นส่วนถามว่ามันจะเป็นยังไงจะจบหรือยังจะเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ก็มีการจับกุมไม้อะไร ไม้ระยอง นะฮะ เป็นผู้ต้องหาตามมาตราหนึ่งหนึ่งหก นะครับที่ชุมนุมโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์ที่บริเวณ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เกิดขึ้น นะครับจะเป็นยังไงสถานการณ์การเมืองจะช่วงระหว่างนี้จะหนักไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงด้วงช่วงกันยายนก็สิบห้ากันยายนเป็นต้นไป นะครับสถานการณ์จะหนักเลยล่ะนะครับจะมีการชุมนุมใหญ่ต่อต้านเกิดขึ้น การชุมนุมใหญ่จะเกิดขึ้นวันที่สิบเก้าในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อีกส่วนหนึ่งนะครับการชุมนุมใหญ่จะเกิดขึ้นบริเวณสภาผู้แทนราษฎร นะครับการปักหลักพักค้างที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยจะเกิดขึ้นความวุ่นวายจะเกิดขึ้นในเดือนกันยายน นะครับเรื่องของเนชั่นทีวีเนี่ยก็คงจะ พวกเราเป็นกำลังใจให้นะเป็นกำลังใจให้กับเนชั่นแล้วกัน นะครับขอให้หุ้นส่วนเป็นกำลังใจให้กับเนชั่นเพราะตอนนี้การผ่านอุปสรรค เหล่านี้ไม่ได้เป็นเรื่องง่าย นะครับเพราะว่าในเนชั่นก็มีหลายท่านนะ นะไม่ว่าจะเป็นเจ๊ปองไม่ว่าจะเป็นอะไรก็โดนเหมือนกันนะโดนโดนแบบนี้เหมือนกันเป็นเรื่องปกติฮะ พวกนี้เขาไม่หวั่นไหวหรอกเขาเฉยๆเขาผ่านศึกมาเยอะนะมาโดนโจมตีโน่นนี่นั่นผู้ประกาศข่าวหลายคนก็บอกว่ามีกำลังใจแล้วก็จะสู้ต่อไป นะครับบางทีคนเราถ้าเวลาเจอความจริงขึ้นมามันรับไม่ได้แต่วิธีการจะเอาชนะนะฮะ การคำโกหกซ้ำๆมันต้องพูดความจริง นะฮะและสิ่งที่เราเห็นวันนี้คือเนชั่นถูกคุกคาม ที่ผ่านมาข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ชุมนุมที่เรียกว่าประชาชนปลดแอกมีสามข้อหนึ่งนายกลาออกสองแก้รัฐธรรมนูญนะครับสาม นะครับอย่าหยุดคุกคามประชาชนท่านผู้ชมตอนนี้เห็นอะไรมากขึ้นไหมฮะที่ผ่านมามีการคุกคามพลเอกประยุทธ์ในฐานะนายกรัฐมนตรีนะครับบีบแตรไล่พลเอกประยุทธ์คุกคามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการบุกไป ล้อมที่บริเวณกระทรวงศึกษาธิการคุกคามนะ ทางปารีณาสสพรรคร่วมรัฐบาลและคุกคามลูกของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นะครับครอบครัวของพลเอกประยุทธ์โดยมีสสและพรรคการเมือง นะ ของก้าวไกลก้าวหน้าแล้วเขาเนี่ยนะฮะ ก็เป็นผู้สนับสนุนและเป็นผู้กระทำและตอนนี้เนชั่น ก็ถูกคุกคาม นะครับจาก คนของพวกเขาเห็นไหมฮะจนต้องมีการแจ้งความดำเนินคดีกันไป สิ่งนี้คือปรากฏการณ์นะครับที่เกิดขึ้นการเมืองจะหนักไปกว่านี้เรื่อยๆเรื่อยๆตอนนี้มันแค่การก่อตัวทางการเมืองนะครับซัดกันไปซัดกันมาฝ่ายโน้นฝ่ายนี้ อ๋ออีกพักใหญ่ฮะ แต่ก็ไม่นานนัก จับตามองให้ดีฮะ รับรองเกิดทีเด็ดแน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันจำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
ลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
ขอฝันใฝ่ ในฝัน อันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์ รุกรมโหมกายใจ ขอฝ่าฟัน พ้องภัยด้วยใจทนง จะแน่วแน่แก้ไข ในสิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผง จะยอมตายหมายให้ เกียรติดำรง จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา ไม่ท้อถอย คอยสร้างสิ่งที่ควร ไม่เร่รวนภาวะผวังคิดกังขา ไม่เคืองแค้นน้อยใจในโชคชะตา ไม่เสียดายชีวาถ้าสิ้นไป นี่คือปณิธานที่หานมุ่ง หมายพดุง ยุติทัน อันสดใส ถึงทนทุกข์ทรมานนานเท่าใด ยังมั่นใจ รักชาติองอาจครัน โลกมนุษย์ย่อม จะดีกว่านี้แน่ เพราะมีผู้ไม่ยอมแพ้แม้ถูกยัง คงยืนหยัด สู้ไป ไฟประจัน ยอมอาสัน ก็เพราะปองเถิดของไทย
สำหรับหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook ทาง YouTube นะฮะสำหรับทาง YouTube ก็สามารถที่จะกด ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะฮะใต้คลิปแล้วก็ทาง YouTube เรานอกจากจะมีทางช่อง Vihok News แล้วนะฮะคลิปเก่าๆจะไปอยู่ในช่อง วิหก Time นะครับส่วนทาง Facebook นะครับสามารถติดตามได้ในฝั่งของ เพจเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาแล้วก็ Vihok News นะครับก็สามารถติดตามคลิปใหม่ๆได้ด้วยการกดกระดิ่งนะฮะกดไลฟ์นะครับถ้ากดกระดิ่ง ตรงบริเวณคลิปก็จะสามารถรับชมคลิปใหม่ๆได้ทันทีฮะสำหรับใครยังไม่ได้เข้ากลุ่ม ไลน์นะฮะของ วี หก ก็สามารถเข้าได้นะฮะ แอท vihoknews ครับ